ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ เกิดเรื่องราวสุดเศร้าครับ เมื่อมีผู้ชายขับรถกระบะมาจอดขวางรถฉุกเฉินทำให้รถฉุกเฉินนั้นไม่สามารถขยับออกไปได้ และเขากำลังจะต้องพาผู้ป่วยวิกฤตเนี่ยขึ้นรถส่งรักษาต่อ ญาติคนไข้ที่ป่วยวิกฤตนะครับ คุกเข่าไหว้อ้อนวอนขอให้ช่วยขยับรถ แต่ว่าคนขับกระบะก็ยังโวยวายไม่ได้ไปขยับรถ ไม่ได้ไปเลื่อนรถให้สุดท้ายผู้ป่วยวิกฤตคนนั้น เขาเสียชีวิตนะครับ ทุกคนดูคลิปนี้ให้จบแล้วคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อย ทุกคนครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นคือวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา มีผู้ชายคนหนึ่งขับกระบะ สี่ ประตูจอดปิดท้ายรถฉุกเฉินรถพยาบาล เพื่อพาแม่ของเขามีอาการเวียนหัวตาลาย มารับการรักษาที่โรงพยาบาล ญาติเนี่ยเข็นผู้ป่วยเข้าห้องฉุกเฉิน แล้วก็จอดรถทิ้งเอาไว้หน้าห้องฉุกเฉินนะครับ ลักษณะคือแบบเนี้ยเห็นไหมฮะจอดปิดท้ายรถฉุกเฉินอยู่ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลปลายพญาจังหวัดกระบี่นะครับ แล้วจังหวะนั้นเป็นช่วงนาทีที่เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์กำลังช่วยเหลือผู้ป่วยกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน มีภาวะหายใจล้มเหลวครับ ช่วยอยู่ในห้องฉุกเฉิน โซนผู้ป่วยวิกฤต แล้วเตรียมจะต้องย้ายไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลกระบี่ ต้องส่งต่อไปที่โรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่ง เจ้าหน้าที่ก็เลยไปตามคนขับกระบะคนนั้นนะครับ ที่มาจอดปิดท้ายรถฉุกเฉินเนี่ยบอกช่วยขยับรถให้หน่อยได้ไหม จะพาผู้ป่วยวิกฤตส่งต่อที่อีกโรงพยาบาลหนึ่ง แต่คนขับกระบะเนี่ยโวยวายบอกว่าไม่มีใครดูแลแม่เขาเลย จนเกิดการโต้เถียงกันกับเจ้าหน้าที่ แล้วก็ญาติผู้ป่วยที่บริเวณท้ายรถฉุกเฉิน ต่อมาครับญาติของผู้ป่วยฝั่งวิกฤตเนี่ยที่อาการน่าเป็นห่วงมากๆ ร้องไห้ทรุดตัวลงนั่งกับพื้นยกมือไหว้ขอร้องให้เจ้าของกระบะเนี่ยช่วยขยับรถหน่อย แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้ขยับนะฮะ มีปากเสียงต่อเอะอะโวยวาย เจ้าหน้าที่ต้องขู่ว่าเดี๋ยวพาตำรวจมานะ นั่นแหละครับ เลยทำให้เจ้าของกระบะยอมไปเลื่อนรถออก สามารถนำผู้ป่วยวิกฤตขึ้นรถพยาบาลแล้วส่งต่อไปโรงพยาบาลกระบี่ได้ในที่สุด แต่ว่าสุดท้ายเป็นเรื่องน่าเศร้าเขาเสียชีวิตนะครับ ลูกสาวของผู้ป่วยที่เสียชีวิต ฝากเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์บอกว่าไม่อยากให้เกิดการขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ เสี้ยววินาทีเดียวนั่นคือวินาทีชีวิตจริงๆ หากวันนั้นไม่มีการจอดรถขวาง เขาก็ยังเชื่อว่า คนที่เขารักน่าจะยังมีชีวิตรอด หลังเกิดเหตุนะครับ โรงพยาบาลปลายพญาได้ชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสีย หลายคนอาจจะสงสัยว่าเหตุการณ์นี้ทำไมรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลไม่ขยับเลื่อนไปด้านหน้าก่อน เพื่อให้เกิดช่องว่างช่วงท้าย เพียงพอที่จะนำผู้ป่วยเนี่ยขึ้นรถฉุกเฉินได้ผอ.โรงพยาบาลปลายพญาก็อธิบายนะครับ บอกว่าเนื่องจากว่าพื้นที่ด้านหน้าจุดจอดรถฉุกเฉินเนี่ยมันมีพื้นที่จำกัด และหน้ารถเป็นทางลาดเอียงลงครับ หากขยับรถไปข้างหน้าจะทำให้ส่วนท้ายรถกระดกขึ้น ไม่สามารถเข็นเตียงผู้ป่วยขึ้นรถได้ บวกกับผู้ป่วยเป็นผู้ป่วยวิกฤตฉุกเฉิน ต้องใช้อุปกรณ์เครื่องช่วยหายใจหลายอย่าง ต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปบนเตียงรักษา ซึ่งทางโรงพยาบาลทำตามขั้นตอนการดูแลผู้ป่วยทุกอย่างแล้ว หลังจากเกิดกระแสดราม่าในโลกออนไลน์นะครับ นักสืบโซเชียลก็ไปสืบเสาะดู account เจ้าของกระบะ แล้วก็ไปคอมเมนต์กันเยอะ มีการแจ้งเรื่องนี้ไปยังบริษัทเอกชนชื่อดัง แห่งหนึ่ง ว่าเจ้าของกระบะเนี้ยเขาเป็นพนักงานสังกัดบริษัทคุณหรือเปล่า ต่อมาครับทางเพจของ ซี พี เอฟ ได้มีการโพสต์บอกว่าขอบคุณที่แจ้งข้อมูลเข้ามานะคะ ทีมงานอยู่ระหว่างตรวจสอบข้อเท็จจริง หากมีความคืบหน้าจะชี้แจงให้ทราบโดยเร็ว นี่คือความคืบหน้าของเรื่องราวข่าวดราม่าที่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตามครับ ต้องรอฟังคำชี้แจงจากทุกคนและทุกฝ่ายเพิ่มเติม เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเรื่องนี้จะสรุปจบอย่างไร แสดงความเสียใจด้วยอีกครั้ง เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าไว้มาเล่าอัปเดตให้ฟังนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Follow กดติดตาม กด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยครับ